ฟังเนี่ย
มันแจ้งขึ้นมันจะเฮ็ดให้แจ้งขึ้นแนม
แจ้งขึ้น เออ
แต่ก่อนที่มันมัวๆมันมั่วค่ะ
มันมั่วมันบ่เห็นมันบ่
มันบ่เห็นมันบ่แจ้ง
11 เม็ดนี่
จ้ะแนมเห็นหน้าคนสิก็บ่เห็นหน่วยตา
อ๋อเดี๋ยวนี้เด้
เดี๋ยวนี้เห็นเบิดเห็น
เห็นแล้วมา11 เม็ดนี่
โอ้ยเห็นหอดหน้าลูกเขยบ่าวหน้าลายปันกับแก่
ดวงจันทร์มีจักหน่วยกว่าแตะก่อนนี่
สามหน่วย
3 หน่วยเดี๋ยวนี้เด้
เดี๋ยวนี้มันแจ้งชัดปันยัง
เหลือหน่วยเดียว
ค่ะ11 เมตรกิน11 เมตร
11 เม็ดเห็นดวงจันทร์3 หน่วยเป็นหน่วยเดียวแล้ว
ค่ะ
แม่ยิ้มจะเป็นเล่าขัก
คือว่าเจ็บตา สายตานี่สิออกแดดบ่ได้ปวดหัวน้ำตาไหล แต่ก่อนนี่ก็บ่ได้นี่ตามันจะเป็นปวดจนแดงจนว่าออกแดดบ่ได้ตอนนี้ออกแดดได้เพราะว่าลูกสาวซื้อ ดีคอนแทคมาให้กินเบิดประมาณ2 กล่อง กินดีคอนแทคมันก็ดีขึ้นแล้วก็บัดนี้ ก็ดีออกแดดได้สบายไปไสก็บ่เจ็บ
ก่อนจะแสบตาคันตาระคายเคืองตา บางทีก็มีวุ้นออกมาไหลอยู่ในดวงตานะครับ ทานกล่องแรกมีความรู้สึกว่าดีขึ้นมากเลยครับ อาการแสบตาคันตาก็หายไปเลย ตอนนี้อาการมองเห็นดีขึ้นมากเลย แพ้แสงไม่มีแล้วครับ ไม่เป็นแล้วครับ มั่นใจครับว่าดีคอนแทคทานแล้วบำรุงสายตาทำให้สายตาของผมหายจากอาการแสบคัน และผมก็จะทานต่อไปเพื่อบำรุงสายตาของผม
นี่ป้าป้อมนะคะ เป็นต้อกระจกค่ะ คือก็ตรวจเช็คอะไรอย่างเงี้ยตลอด มันก็ยังไม่หาย เขาก็ให้น้ำตาเทียมมาหยอด มันก็ไม่มีอะไรที่ดีขึ้น เขาก็บอกผู้สูงวัยมันก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ คุณป้าก็มาดูทีวี ก็ได้เห็นดีคอนแทคเขาก็บอกว่าผู้ที่เป็นต้อกระจกต้อเนื้อต้ออะไรเงี้ย ก็เลยสั่งมาทาน พอกล่องแรกก็โอเค รู้สึกดีขึ้น
คุณป้าได้ทานไปหนึ่งกล่องแรกนะคะ มีอาการดีขึ้นยังไงบ้างคะคุณป้า
ก็รู้สึกชัดขึ้น มันรู้สึกดวงตามันโพร่งขึ้น
ก่อนนี้ก็ตามันฟางฟางมัวมัวแพ้แสงสว่าง <laughs> ตอนนี้ค่อยชั่วแล้วค่ะ ตารู้สึกสบายค่ะ
คุณแม่ทานไปกี่กล่องคะ
แล้วกล่องครึ่งได้มั้งทานขึ้นดีก็ไม่ต้องไปหาหมอแล้ว
มันคันตาแสบตานี่ล่ะบัดนี้มันก็มัว
อ่า อ่า
มัวบ่เห็นหุงเห็นเหืองบ่เห็นคนเห็นอยู่แต่ว่ามันเห็นเป็นเงาซื่อๆนะ
ครับ อ่า อ่า
บ่เห็นหน้าเห็นตาจักผู้ใดเป็นผู้ใดคันเขาบ่เว้าก็บ่ได้ยินเสียงก็บ่ฮู้จังซี้นะ
เออ เป็นลักษณะจังซั่นเป็นโดนบ่ก่อนที่สิสร้างกล้องแรกเป็นโดนบ่
ก็บ่โดนประมาณเดือนสองเดือนนี่ล่ะเพราะว่าสิฟ้าวสั่งมากินน่ะนะ
เดือนสองเดือนเออ อ๋อเพราะมันบ่สำบายตาแล้วเฮาก็เลยเฝ้าสั่งมากิน
จ้ะ จ้ะมันบ่สำบายมันก็เจ็บจ้ะ จนเบิดกล่องเบิดกล่องก็เห็นผู้ใดเป็นผู้ใดแล้วนะ
อืม ถือว่าปกตินี่ใช้เวลาจักกล่อง
ปกติบ่ประมาณ3 กล่อง 4 กล่องนี่ล่ะ
3 กล่อง แล้วก็
เริ่มปกติ
สามารถที่จะมองเห็นปกติได้แม่นบ่ เมื่อแม่ปูมองเห็นปกติแล้ว แม่คือบ่เซากินคือได้กินต่อเนื่อง
อยากกินให้มันดีไปเรื่อยที่บ่อยากให้มันเจ็บมันปวดอยากมันปวดมันแสบขึ้นมาอีก
อ๋อ ยานมันคืนมามันเถอะ
จ้ะยานมันคืนมาอย่างนี้นะ
อย่ามันคืนมา แบบนี้ถ้ามีอาการปุ๊บต้องเอามากินเลยดิ
จ้ะแม่นอยู่ ยังว่า
<laughs>
<laughs> บ่อยากทิมไปเลยนั่นที่
มีอาการต้องเอามากินโลด
ดีคอนแทคช่วยบำรุงดวงตา เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตาและดวงตา อาทิ จอประสาทตาหลุดลอก ต้อหิน ต้อกระจก จอประสาทตาเสื่อม จอตาเปลี่ยนแปลงจากโรคเบาหวาน สายตาพร่ามัว สายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง ตาบอดสี ตาล้าจากการทำงานหนัก ผู้ที่ใส่คอนแทคเลนส์เป็นเวลานาน ตาแห้ง วุ้นในลูกตาเสื่อม เยื่อบุตาอักเสบ ดีคอนแทคช่วยส่งเสริมการมองเห็น ช่วยป้องกันจอตาเสื่อม ลดความเสี่ยงการเกิดต้อกระจก ช่วยรักษาการรับสีของตา ดูแลสุขภาพตาเพื่อดวงตาที่ดีด้วยดีคอนแทค